779นี่สะธูปแตกเลยนะแตกตรง 7อะ
ธูปแตกเลย 3 ตัวแตกนะที่รักนะคะ
แตกตรงเลข7ด้วย
นะ ที่จริงในสูตรเด่นก่อนที่จะไปจุดธูปที่คำชะโนดก็เด่น7มาแล้วนะอาจารย์7กับ9มานะ
ค่ะ
แล้วเลขธูปแท่งแรกก็ดันประกาศศักดาเลยมีทั้ง779เลยนะคะ
อืม
ทั้ง7ทั้ง 9มาเลยนะคะ นะแท่งที่2มาลุ้นกันจ้ะที่รักค่ะ เวลาเราประกาศเราต้องประกาศอย่างนี้นะที่รักเอาให้เหมือนเวลาแม่ค้า
อาจารย์แต่เลขลอตเตอรี่สองเลขลอตเตอรี่วะเลขธูปสองแท่งเนี่ยมัน6ตัวเลยนะอาจารย์
อาจารย์จ๋าใช่ใช่
6 ตัวเลย
ใช่ใช่
มันเหมือนเรียงรางวัลที่หนึ่งให้เราเลย <laughs> ค่ะ
<laughs> อาจารย์ หนูวานอาจารย์หน่อยค่ะอาจารย์หยิบ ลอตเตอรี่ที่เราซื้อที่คำชะโนดให้พี่ๆดูหน่อยค่ะนะคะให้พี่ๆดูหน่อยนะคะเดี๋ยวเตรียมไว้เลยใครที่อยากดูเลข ลอตเตอรี่ของอาจารย์ชัดที่ซื้อจากคำชะโนดวันที่6ไปทำพิธีนะคะตอนกลางคืนมีพี่ๆเอามาให้อยู่ปึ้งนึงเนาะอาจารย์เนาะแล้วตอนเช้านะคะกลัวไม่พอนะคะ ก็ นะทำเรื่องจองคิวแล้วเข้าไปใหม่อีกนะคะเดี๋ยวจะโชว์เลขลอตเตอรี่ให้ดูด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะสาธุใครกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้3ตัวแตกไปพร้อมๆกันนะที่รักนะ งวดธูปที่พี่ๆเห็นนะคะวันนี้ไลฟ์สดวันที่15เดือน พฤศจิกายน 2564 ค่ะนะเป็น ธูปแท่งล่าสุดปัจจุบันเลยนะ15 ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเอ่ย15 3 ทุ่ม 37 นาทีค่ะที่รักขานะคะ
โอ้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 เลขอะไรเลขอะไรนะ
เลขอะไรเลขอะไรนะเลขอะไรฮิวฮิวฮิว <laughs> ที่รักเลขธูปงวดนี้ซื้อง่ายมาก เดี๋ยวจะไขว้เลขให้ด้วยอย่าเพิ่งไปไหนนะคะจะไขว้ให้เลยตามสูตรเลยไขว้ให้เรียบร้อยนะคะเราจะได้ไม่มาต่อว่ากันทีหลังว่าทำไมค่อยจับบทเธอก็อาจารย์เจ้าอย่าเพิ่งออกก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องที่รักจ๋าอย่าเพิ่งออกนะคะนะเดี๋ยวอาจารย์แค่จะไขว้เลขธูปแล้วก็โชว์ลอตเตอรี่ให้ดูนะคะ โชว์ไม่อายนะคะงวดนี้อาจารย์ชัดหมดหลายตังค่ะนะพูดตรงเลยเนาะอาจารย์เนาะ <laughs> เหมือนอุดหนุนพี่ๆอะค่ะพี่ๆที่เขาขายอยู่ที่นั่นน่ะ
พูดตรงๆได้เลยอาจารย์เพราะว่าเราจะถูก3ตัวตรง
พูดตรงได้เลยค่ะ จะดู
5 4 7มาโอ้โหเลข
5 4 7สุดปัง
5 4 7สุดปัง
คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่อัดไว้วันที่6ที่ไปทำพิธีที่คำชะโนดมานะคะ ด้านหลังของพี่ๆอาจจะ เห็นเป็นแสงที่อาจจะไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะที่รักนะคะเพราะว่าไม่ได้อยู่ที่บ้านของอาจารย์เคนะคะอันนี้เป็นธูปแท่งที่เราไปจุดสดที่คำชะโนดวันที่6พฤศจิกายน 2564 มานะคะใครเห็นด้วยกันก็ขอมีโชคหมู่ร่วมกันนะคะส่วนใครที่อยากได้เลขธูปก่อน CF สินค้าและอาจารย์เคจะส่งให้ฟรีแถมไปในกล่องสมมติแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่ารอได้ก็ก่อนที่ หวยนะคะลอตเตอรี่จะออกเนี่ย2 วันอาจารย์เคจะเฉลยเลขธูปแบบนี้ให้ฟรีเหมือนกันนะที่รักนะคะใครอยากรู้อยากดูเพจจริงให้ add ไลน์ ID @ck972 ทางด้านมุมขวามือของพี่ๆค่ะพี่ๆจะได้เห็นนะคะพี่ๆจะได้เห็นนะคะนะ อันเนี้ยที่อยู่ในกระเป๋าอาจารย์ชัดนะว่าเพื่อนว่านะฮะเพื่อนว่า อันเนี้ยที่อยู่ในกระเป๋าอาจารย์เคค่ะ เราแยกกัน งามไส้ถ้ากระเป๋าอาจารย์เคถูกนะ
<laughs> ไม่ใช่ เราซื้อคนละรอบ
เอาเหรอ
ซื้อคนละรอบเราก็เลยแยก้
เอ ย
ไว้
มี60 ล้านนะ5 ใบนะเอ้ย6 5 3 30 ล้านนะ5 ใบนะแม่ เดี๋ยวเขียนชื่อก่อน <laughs> ลอตเตอรี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวกลางให้ดูนะคะ ด้วยความที่พอไปแล้วเนาะหลายแผงเนาะ คนนั้นก็อาจารย์คนรออุดหนุนหน่อยคนนี้ก็อาจารย์คนสวยอุดหนุนหน่อยนี่ไม่รวมซื้อตอนเช้าของอาจารย์แค่ซื้อตอนเช้าพี่ๆเพื่อนๆฝากซื้ออีก
อาจารย์ อาจารย์ขา
นี่ลอตเตอรี่ที่ซื้อที่คำชะโนดมาค่ะ
อาจารย์
เดี๋ยวจะกางให้นะคะเดี๋ยวจะกางให้ดู
อาจารย์ได้ข่าวเลขดังคำชะโนดไหม
เลขดำคำชะโนดได้ดูสิจ๊ะ
อาจารย์รู้ไหมว่าเลขดังคำชะโนดมาจากใคร
มาจากอาจารย์ชัดสิจ๊ะ <laughs> เลขดังคำชะโนดงวดนี้มาจากเรานะคะ แต่ดีนะไม่ดังเลขธูปเราอะไม่งั้นแย่เลยอ้าวที่รักขาเดี๋ยวเรามาเลขไขว้กันก่อน อาจารย์ขา
เดี๋ยวขึ้นภาพ
ขึ้นเลข ใช่
ให้
พี่จ๋าพี่บัวสาย งวดนี้อาจารย์แค่บอกเลยอาจารย์ชัดทุ่มไม่อั้นเพราะว่าตอนแรกสมมุติว่าจะไปซื้อ547อย่างนี้ใช่ไหมจะไปซื้อ547พี่ๆเขาก็บอกอาจารย์ กะจะเอา2 ชุด
ช่วยหน่อย
ก็แผงที่นั่นเยอะไหมล่ะหนูก็มีผมก็มีหนูก็มีอาจารย์ชัดอาจารย์แค่ถามบอกอ้าวแล้วทำไมป้าไม่เลือกล่ะคะป้าไม่สองใบอะเลือกใครก็ได้แล้วอีกแผงนึงก็เลยอีก2 ใบ อาจารย์ชัดตอบอาจารย์แค่แบบน่ารักมาก หนึ่งกลัวเขาเสียใจค่ะที่รัก <laughs> สอง ถ้าไม่เอามาเนี่ยเขาอุตส่าห์หยิบยื่นแล้วเขาอาจจะหยิบยื่นโชคลาภให้เรา อาจจะพาใจได้นะคะ <laughs> จริงไม่จริง
จริง
อาจารย์ชัดตอบอาจารย์แค่อย่างนี้
จริงไม่จริงจริงนู่นนู่น
อย่าถามว่าหมดไปกี่หมื่นห้ามถามนะคะ
<laughs> อย่า
<laughs>
กรุณาอย่าระบุตัวเลขอ่ะมาไปเตรียมแคปเตรียมแคป
เอามาจ้ะ
เตรียมแคป
เตรียมแคปนะที่รักพร้อมไหม ที่รักพร้อมไหมคะ ที่รักพร้อมปัดหน้าจอได้เลยนะคะปัดหน้าจอเอา คำคอมเมนต์ออกก่อนนะปัดหน้าจอไปข้างซ้ายข้างขวามือนะคะ
เดี๋ยวจะขึ้นไอ้นี่ให้อาจารย์
อ่ะ
อย่างนี้นะเดี๋ยวจะขึ้นเป็น
จ้ะ แอมสวัสดีจ้านะ
เดี๋ ยวอาจารย์ขา
จ้ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะเอาเลขขันน้ำมนต์ไว้ข้างล่างให้
อ่ะ
แล้วก็เอาเลขธูปไว้ข้างบนเอาเลขธูปไว้ข้างบน
เอาเลขธูปไว้ข้างบน เอาเลขขันน้ำมนต์ไว้ข้างล่าง พี่ๆปัดหน้าจอก่อนเลยนะปัดคอมเมนต์ออกแล้วแคปไว้ก่อนนะคะ ไอ้ที่เห็นเนี่ยจะได้ <laughs> ความสุขอยู่ตรงนี้เองค่ะนะคะขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋า ความสุขไม่รู้ว่าอยู่ที่ขันน้ำมนต์หรืออยู่ที่หวยนะคะ <laughs>
<laughs> อยู่ทุกที่ค่ะ
อาจารย์เคบอกพี่ๆเลยนะคะถามว่าทำไมสนับสนุนให้สามีซื้อหวยเยอะขนาดนี้นะคะ บางงวดเท่านั้นอาจารย์เคจะมีจำกัด อาจารย์ชัดไม่ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนต้องสังสรรค์ทานเหล้าดูดบุหรี่นะคะสังสรรค์กับเพื่อนอันนี้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะแต่อาจารย์ชัดไม่ได้มีมุม สังสรรค์แบบนั้นอาจารย์ชัดก็มีมุมที่ว่าจะต้องไปเดินชะโงกหวยที่ปั๊มน้ำมัน นะมันเป็นความสุขของอาจารย์ชัดอาจารย์เคก็เลยให้นะเพื่อวันหนึ่งความสุขของอาจารย์เคจะไปช่วยชะโงกหวยที่ปั๊มน้ำมันบ้าง <laughs> ใช่ไหมอาจารย์ <laughs> นะคะอาจารย์พร้อมไหมคะ
ขอให้รวยขอให้รวย
อาจารย์ชัดพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อาจารย์เขาบอก QR code จะบังแน่เลย
ไม่บังไม่บัง
ไม่บังนะไม่บังนะ
ไม่บังไม่บังเตรียม
QR code ไม่บังจ้ะพี่จ๋ารอสักครู่ค่ะนะคะ
ขอให้รวยขอให้อับ5 4 3 2
4 3 2 1ฮิว
ขอให้รวยขอให้รวย
ฮู้
ที่มาช่วยงานบุญวันนี
ฮู้ฮู้ฮู้
้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีสามตัวตรงนะทุกคน
ฮิว
579ครับ ผมซื้อเยอะสุดเลย597 579ผมซื้อเยอะที่สุดเลย
อาจารย์อย่าไปเบี่ยงแนวทางของพี่ๆเขาให้พี่ๆเขาตัดสินใจ
ไม่ใช่ คือเล่าให้เขาฟัง
นะ
นี่แค่กระซิบนะอาจารย์ กระซิบเลยนะ
กระซิบ
อย่าไปบอกใครนะ
แฟนเพจเขาบอกว่าเด้งออกไป2 รอบแล้ว